จากกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นเป็นดาวดวงหนึ่งของบ้านเราเลยของประเทศไทย
ว้าวมา
โอ
โอ้
้
โอ้
ตอนนี้เราเป็นเลเวลนั้นแล้วเหรอคะ
เป็นเลเวลนั้นแล้วกระแสตอบรับดีมาก
<laughs> ก็ดีใจค่ะที่ทุกคนชอบหนังกัน เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะมันเป็นหนังเรื่องแรกของหลาย ๆ คน ทุกคนก็ใส่ความตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับภาพยนตร์เรื่องนี้กันมากค่ะ แล้วก็หนูด้วย ก็ลุ้นๆว่าจะมีคนมาดูไหมแต่ว่าตอนที่ไป cinema tour ค่ะ คนมาดูเยอะมากเต็มโรงเลย แล้วก็เลยรู้สึกแบบ ใจฟูค่ะ
อืมแจ้งเกิดตั้งแต่เรื่องแรกเลยสำหรับเราเราถือว่าประสบความสำเร็จหรือยังคะลูก
แต่การ แจ้งเกิด
สำหรับหนูหนูคิดว่าถ้าเส้นทางนี้มันยังอีกยาวไกลมากค่ะ เราก็สามารถแบบพัฒนาตัวเองไปต่อได้แน่นอนค่ะ
มันเกินคาดกว่ากับตอนแรกที่เราเข้ามาไหม
ที่เรา
มันเกินคาดหวังไปเยอะมากค่ะ คือหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะมายืนอยู่ตรงนี้มาคุยกับพี่ๆนักข่าวทุกคนตรงนี้เหมือนกัน แต่ก็ดีใจค่ะ ทุกคนน่ารัก
ตั้งตัวทันไหมฮะกับการที่แบบตอบรับกับกระแสที่มันดี
กระแส
ชื่นชม
มาก
ชื่นชมชื่อเสียงที่มาหาเรา
มา
เราก็ตามอ่านอยู่นะคะ ก็ขอบคุณแล้วก็ทุกคนขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะตอนนี้เป็นไงบ้างลูกแบ่งเวลายังไงบ้างเพราะว่าก็ต้องโปรโมทหนังด้วยต้อง cinema tour อะไรต่างๆเนาะช่วงนี้กับการเรียนหรืออะไรเงี้ยเป็นยังไงคะแบ่งเวลายังไงเอ่ย
ค่ะ จริงๆ ตอนนี้หนูกำลังจะจบม.6 แล้วค่ะที่โรงเรียนก็ยังไม่ค่อยหนักมากแล้ว
อืม
ก็มีสอบปลายภาคแค่นั้นเองแล้วก็เรียนจบม.6 แล้วค่ะ
อ่าก็ถือว่าไม่ได้กดดันหรือต้องเครียดเนาะในช่วงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ เพื่อนๆ ทุกคนก็ support กันเต็มที่
หลายๆคนก็บอกว่าแบบเราแบบเหมือนแบบใบเฟิร์นบ้างเหมือนสายป่าน
อ่
โอ้
บ้างอะไรเงี้ยเออ
า
ย
มีคนทักไหม
เออมีคนทักไหม
โครงเรามาแบบเส้นทางเดียวกั้น
โอ
ทรงเดียวกับใบเฟิร์นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ๆมาซื้อบ้านใหม่
อุ้ยจริงเหรอคะก็ดีใจค่ะ หนูก็ชอบพี่เขา
อืม เออแต่หนูปกติเนาะหนูไม่เหมือนพี่เฟิร์นพี่ใบเฟิร์นเขาเนาะ
เออเพื่อกัน เออ
หนูสติสตางค์อะไรหนูดีกว่าเขา
ค่ะ อุ้ย
ส่วนตัวมีคนมาทักไหมหลังจากที่หนัง
เออมีคน หนังฉายไปแล้ว
มีคนมาเข้ามาทัก
อ๋อหนูช่วงนี้ยังทำงานอยู่ทุกวันเลยค่ะ ยังไม่ได้ไปเจอทุกคนเลยค่ะ ยังไม่ได้เจอสังคมภายนอกค่ะ
เออแล้วอย่างเพื่อนๆหรือไป cinema tour มีคนทักบ้างไหมเฮ้ยหนูเหมือนพี่ใบเฟิร์นเหมือนสายป่านอะไรเงี้ย
อ๋อ
มุมเราอะไรเงี้ย
ก็มีบ้างค่ะ มีบ้าง
อืม เขินไหมคะ
มีทักผิดบ้างไหมคะ
ค่ะ
ทักผิดมีไหม
โอ้ยอันนี้ยังไม่มีค่ะ
เคยมองหน้ากระจกแล้วตัวเองแบบมีมุมไหนที่คล้ายกับดาราคนไหนอย่างนี้มีไหมคะ
อุ้ยหนูไม่เคยคิดเลยอ่ะ
อืมแต่เราก็แบบเหมือนมองพี่ก็เป็นไอดอลอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
อ่ะล่าสุดเห็นไป
อีกเรื่องหนึ่ง
รำแก้บนหรือไปรำอะไรมาไหมฮะ
อ๋อเป็นรำถวายค่ะรำถวายพญาศรีสัตนคราชที่นครพนมค่ะ
เพราะอะไรทำไมเราถึงไปรำคะเล่าให้ฟัง
บนอะไรไว้ไหม
เหมือนว่าเราไปใช้สถานที่เขาในการถ่ายทำอะค่ะแล้วก็เป็นการไปรำถวายท่านดีกว่า
แล้ววันนั้นได้ขอ
อ่าไม่ได้บนไว้หรือมูไว้เนาะ
ค่ะ
ไม่ได้บนไว้หรือมูไว้
ขอไหมเราได้ขออะไรเขาไว้หรือ
ก็ขอให้รายได้หนังทะลุ100 ล้านค่ะ
เออ
แล้วได้บอกท่านไว้ไหมครับว่าแบบถ้า100 ล้านแล้วจะ ไปทำอะไรให้ท่านอะไร
อันนี้เป็นขอพรมากกว่าค่ะ
อ๋อแต่ไม่ได้บนเนอะ
อ่าไม่ได้บนไม่ได้บน
ขอจากท่านเลย
ตอนที่รำมี moment หรือมีความรู้สึกอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ขนลุกไหมขนลุกไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตัวหนูอาจจะยังไม่ขนลุกมากแต่ว่าทุกคนรอบข้างหนูคือหันมาแล้วก็ร้องไห้ค่ะ
เออ
เออเออ ส่วนตัวเรามีความเชื่อเรื่องนี้ไหมคะใบปอ
เชื่อค่ะหนูก็มูอยู่
เอาจริงสาย
<laughs> มูอยู่
เออ
มูเหมือนกันเหรอเราอะ
ตลอดค่ะ
สายมูเหมือนกันเหรอ
มูเป็นพระที่บ้านค่ะเชื่อในท่าน
อ่า อืม
พระที่บ้านคือคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพระที่บ้าน
เป็นพระที่ทางบ้านนับถือค่ะ
อ่าตายละ
แฟนๆชมว่ารำสวยมากเรามีประสบการณ์ในเรื่องของการรำมาเหรอครับ
ช็อต feel
อ๋อใช่ค่ะตอนช่วงมต้นค่ะหนูเป็นเด็กนาฏศิลป์ก็ไปประกวดอะไรประมาณนี้ของโรงเรียนเลย
อืม แล้วถ้าเดี๋ยวรายได้มันไปถึง100 ล้านจะต้องรำบวงสรวงใหญ่โตอีกไหมฮะต้องไปไหมไปปอว่า
อุ้ยถ้าก็อาจจะมีค่ะอาจจะมี
เออ
ยังมีอีกหลายที่ที่เราต้องจะไปรำอีกไหมฮะหลังจากนี้
อุ้ยก็ต้องรอดูค่ะ
เออแล้วแอบมีแอบแก้บนจะต้องไปแก้บนไหมครับหรือมีบนไว้หรือเปล่าก่อนหน้านี้
<laughs> เนี่ยค่ะหนูบนกับพระที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ <laughs> เดี๋ยวหนูก็ต้องไปแก้บน
บนไว้ว่าไงบ้างคะ
อ๋อ
หนูบนเรื่องให้สอบติดแล้วก็บนเรื่องหนังด้วยก็อยากให้
เออ
หนังประสบผลสำเร็จ
ตอนนี้สอบติดเรียบร้อยแล้วได้มหาลัยแล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้ติดค่ะ
เป็นเฟชชี่
ได้ได้อ่า
เป็นเฟชชี่แล้วเนาะ
ค่ะ เป็นเฟชชี่แล้ว
ได้ติดตามกระแสบ้างไหมใบปอมันมีกระแสดราม่าเล็กๆออกมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ อ๋อจริงเหรอคะอ๋อเรื่อง
เรื่อง เรื่อง portfolio
อ๋อ โอ้ย
เรา
จริงๆ port นี้หนูก็ทำเองค่ะก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างของระบบ TCAS ที่ตอนในปัจจุบันเนี้ยค่ะส่วนเรื่องที่คนคิดว่าเป็น privilege ไหมคือสำหรับหนูหนูคิดว่าน่าจะเป็นคณะ เป็นให้เป็นการตัดสินใจของคณะกรรมการดีกว่าค่ะเพราะว่าตอนที่เราไปหนูก็ยังกลัวกรรมการอยู่เลยค่ะ
แต่เราก็ยืนยันว่าเราทำตามขั้นตอนหมดทุกอย่าง
ตามขั้นตอนปกติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พออยู่
ไม่ได้มีสิทธิพิเศษใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
เจอข่าวแบบนี้เป็นยังไงครับความรู้สึกมันทำให้แบบว่า
บั่นทอนจิตใจเราไหม
อ๋อ <laughs> ไม่เลยค่ะเพราะว่าเหมือนว่าหนูก็รู้ว่า port อันนี้หนูทำเองแล้วหนูก็ใส่ความเป็นตัวเองลงไปใน port ที่สุด
อืมถือว่าเป็นการรับน้องไหมคะเข้าวงการมาก็
เออ
<laughs> ค่ะ
เจอเนาะเรียกว่าเป็นการ
เจอเลย
เริ่มรู้สึกยังว่า
ประเดิม
ประเดิมเลย
ชีวิตกลางสปอตไลท์
เป็นการรับน้องดีกว่า
เริ่มรู้สึกยังไงว่าชีวิตกลางสปอตไลท์มันยาก
<laughs> อะไรนะคะ
เริ่มรู้สึกยังว่าชีวิตกลางสปอตไลท์มันยาก
ตอนนี้ยังค่ะ
ยังใช่ไหม
เออ
เรามีวิธีรับมือกับเรื่องราวแบบในอนาคตแบบนี้บ้างไหมการวางตัวเอยอะไรเอยในวงการ
มันยังไง
คือหนูไม่ค่อยใช่คนที่คิดมากคิดเล็กคิดน้อยอยู่แล้วอะไรที่ปล่อยผ่านได้หนูก็อยากจะใช้ enjoy ความสุขไปกับคนที่เรามีความสุขด้วยดีกว่าค่ะ
เรื่องของคอมเมนต์ต่างๆเรามีวิธีการจัดการมันยังไงครับใบปอ
เรื่องคอมเมนต์ถ้าเชิงลบอะไรเงี้ย
คอมเมนต์อะค่ะคอมเมนต์ด้านลบ
พอมันด้านลบที่แบบว่า
เหรอคะ
อืม
ว่าเรา
จัดการมันยังไง
ติติงเรา
ก็อย่างที่บอกค่ะไม่อยากไปเสียเวลากับคนที่เขาไม่ได้เห็นค่าอะไรตรงนั้นของเรามากแล้วก็ นั่นแหละค่ะใช้ชีวิตแล้วก็ joy กับคนที่เขาเห็นสิ่งที่เราทำดีกว่าค่ะ
อ่า
เรียกว่าแบบ มารไม่มีบารมีไม่เกิดเนาะ
ว้าว
ว้าว
วาย
ตัด
ใช่ไหม
วาย
ใบปอพี่ Search Google ก่อนลูก
โอเคโอเคหนู get หนู get หนู get
เก่ง
get ค่ะ
งงอยู่เหรอลูก
โอเคหนูกำลังคิดอยู่โอเค
น้องงง โอเคนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ดู น้องไม่รู้
เดี๋ยวเลย
เอาเดี๋ยว
ได้ค่ะ insert
ไม่ต้อง